สวัสดีค่ะพักชมข่าวที่น่าสนใจกับฝ่ายข่าว HCTV กันสักครู่หนึ่งนะคะหลากหลายประเด็นข่าวเช่นเคยค่ะที่ฝ่ายข่าว HCTV เกาะติดสถานการณ์ต่างๆนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะวันนี้เราเริ่มต้นกันที่นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีค่ะได้จัดโครงการกำจัดเหาให้กับเยาวชนในชุมชนในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาล 4 นะคะนางสมนันท์เหล่าวณิชวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกำจัดเหาให้กับเด็กและเยาวชนในชุมชนนะคะของเทศบาลเมืองราชบุรีทั้งนี้ได้ร่วมกับชุมชนในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีจัดโครงการกำจัดเหาขึ้นค่ะเนื่องจากโรคเหาเป็นโรคติดต่อที่พบมากในนักเรียนหญิงจากการตรวจสุขภาพของเด็กส่วนหนึ่งนะคะพบว่าเด็กโดยเฉพาะที่เป็นเด็กผู้หญิงเป็นเหาจำนวนมากค่ะโดยเด็กที่เป็นเหานั้นจะทำให้เกิดอาการคันศีรษะตลอดเวลาเมื่อเกาะและก็จะเกิดบาดแผลที่บริเวณหนังศีรษะทำให้เรียนหนังสืออย่างขาดสติเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับเด็กอีกทั้งยังทำให้สุขภาพของเด็กเจริญเติบโตไม่เหมาะสมวัยด้วยและอาจจะเกิดการเจ็บป่วยจากโรคแทรกซ้อนเช่นโรคซีดโรคผิวหนังจากเชื้อราและแบคทีเรียนอกจากนี้นะคะยังมีการให้ความรู้และขั้นตอนการกำจัดเหาที่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เด็กติดเหาต้องปฏิบัติตามให้ถูกต้องอย่างต่อเนื่องค่ะโดยการใส่ยาทุก3วันเป็นเวลา3ครั้งและก็จะสามารถกำจัดเหาได้หมดไปและต้องช่วยกันรักษาความสะอาดข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวและที่อยู่อาศัยที่บ้านที่โรงเรียนจะสามารถตัดวงจรการระบาดของเหาได้เมื่อทุกคนได้รับความรู้และปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างถูกต้องแล้วก็ขอให้นำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนบุคคลในครอบครัวบุคคลในชุมชนให้ได้รับความรู้และปฏิบัติตามให้ถูกต้องซึ่งจะเป็นการช่วยเหลือพร้อมทั้งแก้ไขปัญหาการติดเหาได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
แล้วมันก็ชอบอยู่กับเด็กนักเรียน เพราะเด็กมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าเป็นเหาทุกคนใช่ไหมถ้าไม่เป็นเขาไม่จับมานั่งไปแล้วก็ จะทำให้เหามันหมดไปนะ ลูกๆเนี่ยต้องช่วยรักษาความสะอาดก็คือต้อง
ประชาชนชาวราชบุรีนะคะได้ร่วมเวียนเทียนเนื่องในวันเข้าพรรษากันอย่างเนืองแน่นค่ะที่วัดช่องลมกว่า 1,000 คนเลยทีเดียวค่ะ ที่วัดช่องลมบริเวณหน้าวิหารมีประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียงที่มาร่วมในพิธีเวียนเทียนเข้าพรรษากันเป็นจำนวนมากนะคะนับพันคนมาประกอบพิธีทางศาสนาในวันเข้าพรรษาประจำปีทุกปีค่ะซึ่งในปีนี้นะคะก็ได้มีประชาชนพุทธศาสนิกชนชาวเมืองราชบุรี เดินทางมากันตั้งแต่ช่วงเย็น โดยเดินทางมาทั้งครอบครัวนะคะ ภายในบริเวณหน้าวิหารมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นอกจากนี้ยังมีวัยรุ่นคนหนุ่มสาว แห่กันเข้าวัด รวมแล้วจำนวนกว่าพันคนเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะทางวัดช่องลมยังได้นำดอกไม้มาจัดธูปเทียนให้ประชาชนสำหรับบรรยากาศการเวียนเทียนเนื่องในวันเข้าพรรษาที่วัดช่องลม ในค่ำคืนที่ผ่านมานั้นนะคะเป็นไปด้วยความคึกคัก พุทธศาสนิกชนชาวไทยพาครอบครัวออกมาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ก่อนพิธีเวียนเทียนนะคะ พระสงฆ์ยังได้สอนหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ให้ผู้ที่มาร่วมเวียนเทียนได้รับรู้ ถึงการเวียนเทียนที่เรียกว่าประทักษิณนั้น มีความมุ่งหมายให้แสดงความเคารพต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาของพุทธศาสนิกชนทั้งปวง ด้วยการเดินให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เบื้องขวาของตน และสำรวมใจนึกถึงพระคุณของพระองค์ วาจาบริกรรมคือกล่าวพระคุณของพระองค์ตลอดเวลาที่เวียนเทียน มือถือเครื่องสักการะบูชา ถือธูปเทียนดอกไม้ประนมเสมออก เพื่อให้จิตใจตนเองนั้นอยู่กับพระ ไม่ส่งใจไปสู่ที่อื่น ซึ่งมิใช่ที่ตนเคารพบูชา หรือมิใช่สรณะที่พึ่งสูงของตนเอง การเวียนเทียนนี้เป็นการแสดงออกถึงความเคารพบูชา ตามหลักวัฒนธรรมของไทย เป็นระเบียบที่นิยมปฏิบัติกันมาแต่โบราณกาลค่ะ ไปต่อกันที่ศูนย์การเรียนรู้โครงการสายใยรักแห่งครอบครัวจังหวัดราชบุรีนะคะ ได้จัดพิธีเปิดโครงการสัปดาห์เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร 28 กรกฎาคม 2556 พร้อมทั้งจัดให้มีการแข่งขันมหกรรมกีฬาสานสัมพันธ์คน3วัยขึ้นค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้โครงการสายลักษณ์แห่งครอบครัวจังหวัดราชบุรีนะคะนายณรงค์ครองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัปดาห์เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร 28 กรกฎาคม 2556 โดยจัดให้มีการแข่งขันมหกรรมกีฬาสานสัมพันธ์คน3วัยขึ้นสำหรับการแข่งขันมหกรรมกีฬาในครั้งนี้นะคะเป็นการแข่งขันเพื่อคัดเลือกตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันในระดับประเทศโดยมีนักกีฬาผู้ชนะเลิศในการแข่งขันระดับภาคจากศูนย์3วัยสานสายใยรักแห่งครอบครัวจังหวัดต่างๆเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น 8 จังหวัดได้แก่จังหวัดนครปฐมเชียงใหม่พิษณุโลกนครนายกสิงห์บุรีขอนแก่นอุบลราชธานีและจังหวัดกระบี่ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24-25 กรกฎาคมนี้ ณ สนามกีฬาศูนย์การเรียนรู้โครงการสายใยรักแห่งครอบครัวจังหวัดราชบุรี โดยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทกีฬานะคะ คือกีฬากราวบอล ประเภทบุคคล 3 วัย และกีฬาเกตบอล ประเภทบุคคล 3 วัยชายและหญิง ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และถวายความจงรักภักดี ต่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการจัดกิจกรรม พัฒนาคุณภาพชีวิต และจิตใจคน3วัย เพื่อเป็นเวทีในการสร้างความสัมพันธ์ในระดับเครือข่าย สมาชิกคน3วัย ในระดับประเทศ ในโอกาสนี้นะคะนายณรงค์ ครองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ได้ร่วมเล่นกีฬาเกตบอลกับนักกีฬาในโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ใด รวมทั้งเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์
จังหวัดราชบุรี ท่านอวยพรชัยรัตน์ประภาคุณ วันนี้ผมมีความยินดี ที่ได้มีโอกาส ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด การแข่งขัน มหกรรมกีฬาสานสัมพันธ์ และกองเชียร์ต่างๆ ที่ได้มาพร้อมกันของจังหวัด และศูนย์การเรียนรู้โครงการสายรักแห่งครอบครัว
8ครับผมปรบมือเลยครับผม โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ค่ะ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติและนักกีฬาทุกท่าน รับประทานอาหารณโรงอาหารได้เลยค่ะ
เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ ได้ออกมาร้องค่ะเมื่อน้ำเน่าเสียอย่างหนัก ปลาในกระชังตายนะคะคาดโรงงานปล่อยน้ำเสีย ทั้งนี้ก็วอนให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่มาตรวจสอบและแก้ไขปัญหาให้ด้วยค่ะ เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลบางตะโนด อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ว่าน้ำในแม่น้ำแม่กลองเกิดเน่าเสีย ทำให้ปลาทับทิมที่เลี้ยงไว้ในกระชังตายเป็นจำนวนมาก จึงเดินทางไปตรวจสอบนะคะ พบกับชาวบ้านจากหลายครอบครัวค่ะ ที่ประกอบอาชีพเลี้ยงปลากำลังช่วยกันช้อนปลาทับทิมจำนวนมากที่ตายอยู่ในกระชัง ขึ้นมาใส่ไว้ในถัง รวมทั้งปลาชนิดอื่นๆที่อยู่ในคลองดังกล่าวด้วยนะคะ จากการตรวจสอบด้วยสายตานั้นก็พบว่าสภาพน้ำมีสีดำแต่กลิ่นยังไม่รุนแรง ด้านนายธนนท์อุทัยไพศาลวงศ์อายุ 35 ปี หนึ่งในผู้เพาะเลี้ยงปลากระชัง ให้การว่าตอนนี้ปลาในกระชังก็คือปลาทับทิมจำนวนกว่า 2 แพรวมกว่า 300,000 ตัวนะคะ โดยปลาที่เลี้ยงเริ่มตายตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเลี้ยงมานานกว่า 7 เดือน อยู่ในช่วงโตเต็มวัยที่กำลังจะจับขาย แต่เกิดมีน้ำสีชาไหลผ่านเป็นจำนวนมากค่ะ จนปลาทับทิมตายวันละ 700-800 กิโลกรัม ต่อวันรวมอยู่ที่ประมาณ 160,000 ตัวต่อวันนะคะ ตายเกือบทั้งหมดทั้งกระชัง รวมมูลค่าความเสียหายในครั้งนี้กว่า 1 ล้านบาทค่ะ จึงใช้สวิงช้อนปลาทั้งหมดมาแช่น้ำแข็งไว้ เพื่อรอการตรวจสอบ ซึ่งแม่น้ำแม่กลองแห่งนี้เป็นคลองสายหลักที่สำคัญมาก มีทางไหลผ่านของแม่น้ำจากเส้นคลองชลประทานต่างๆหลายสาย และมีโรงงานหลายแห่ง จึงส่งผลกระทบเป็นอย่างมากกับผู้ประกอบการ ส่วนสาเหตุนั้นคาดว่าน่าจะมาจากโรงงานบางแห่งที่ลักลอบปล่อยน้ำเสียลงมาค่ะ ซึ่งเบื้องต้นอยากจะวิงวอนให้เจ้าหน้าที่ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยลงพื้นที่มาตรวจสอบ เพื่อหาวิธีการแก้ไขปัญหาก่อนที่คลองจะได้รับความเสียหายไปมากกว่านี้ค่ะ
ก็ ปลาเริ่มตายตั้งแต่ต้นเดือน 7อะครับประมาณวันที่2วันที่3เนี่ยครับเดือน7แต่ว่าน้ำจะสีออกชาๆเลย ครับผม
ครับแล้วความเสียหาย กระทบยังไงบ้าง
ก็ ปลาตอนเช้าก็เริ่มทยอยแบบว่าปลาลอยหัวตอนเช้าแล้วก็ ทยอยตายวันหนึ่งก็600-700 โล700-800 โลได้ครับต่อวัน เป็นประมาณสัก เป็น10กว่าวัน20วันได้ครับ เออ ประมาณอาจจะเป็นหลักล้านก็ได้ครับผม ครับที่แต่ว่ายังไม่กำลังประเมินอยู่ ครับก็อยากให้ฝากพวกกรมสิ่งแวดล้อมกรมอุตสาหกรรม ครับประมงจังหวัดอะไรเงี้ยครับผม ก็ฝากมาช่วยดูแลหน่อยเพราะว่า เสียหายลุ่มน้ำแล้วก็ เสียหายในทางแม่น้ำด้วยครับผม
ไปดูกันที่อุบัติเหตุกันบ้างนะคะ เมื่อรถกระบะตัดหน้ารถจักรยานยนต์ค่ะที่บริเวณสามแยกเสือป่านะคะ เป็นเหตุให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองราชบุรีนะคะ รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ เกิดเหตุที่บริเวณสามแยกเสือป่าตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองราชบุรี จึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบรถกระบะยี่ห้ออีซูซุดีแม็กสีบรอนซ์เงิน สภาพด้านหน้ารถนะคะพังยับเยิน ใกล้กันพบกับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อสกูปปี้ไอสีชมพู ด้านหน้าพังยับเยินเช่นกันค่ะ และยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ2รายเป็นหญิงนะคะ นอนอยู่ที่กลางถนน มีแผลถลอกตามร่างกายและขาด้านซ้ายหัก เจ้าหน้าที่มูลนิธิประชานุกูล และกู้ชีพโรงพยาบาลราชบุรีปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลราชบุรีต่อไป จากการสอบสวนนั้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ คนขับรถกระบะกำลังจะขับรถกลับบ้านที่ซอยเสือป่า จนมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุนะคะ ซึ่งเป็นสามแยก ซึ่งไม่เห็นว่ามีรถขับผ่านมา ตนจึงขับข้ามไป แต่จังหวะเดียวกันนั้น ก็มีรถจักรยานยนต์วิ่งมาอย่างกระชั้นชิดค่ะทำให้รถที่กำลังจะข้ามพุ่งเข้าไปชนรถจักรยานยนต์อย่างจัง จนเป็นเหตุทำให้มีผู้ที่รับบาดเจ็บดังกล่าวค่ะ
ตรงแยกเสือป่าพอดีเลยเป็นแยกเสือป่าพอดี
ครับ ไปรวุฒิ10 37 6156กับศูนย์จราจร
พอดีเคสผู้ชายนั้น
อีซูซุสีบอลอีซูซุสีบอล ทะเบียน1กค1กค72
มาถึงช่วงสุดท้ายของการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมพลาดโอกาสในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วนั้น คุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารย้อนหลังได้นะคะ คลิกไปที่ www.hctv2u.com แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสาร และอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ช่องทางของ Facebook คลิกไปที่ www.facebook.com/hctvnews เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชม และอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วย้อนหลังได้เช่นกันค่ะเช่นเคยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกบริษัทหัวช้างเคเบิลบอร์ดแบนด์จำกัด หรือ HCTV ของเรานะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ให้บริการ และรายละเอียดต่างๆได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032310262 หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วนะคะ วันนี้ที่ฉันกาญจนาสิมมา และฝ่ายข่าว HCTV ทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ